สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาดาวพฤหัสบดีย้ายราศีว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีเมษกันบ้างค่ะ โดยในวันที่ 8 เมษายนของปี 2565 นี้นะคะ ในเวลา 16:41 น.ค่ะ โดยอ้างอิงตามปฏิทินสุริยญาติของไทยนะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะโคจรยกย้ายราศีจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนค่ะ และจะอยู่ไปโดยประมาณ 1 ปีนะคะ โดยจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 19 เมษายนของปี 2566 เลยล่ะค่ะ สำหรับดาวพฤหัสบดีนั้นนะคะ ถือเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ค่ะ ถือว่าเป็นดาวฝ่ายบุญนะคะ โดยมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสค่ะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้นก็ถือเป็นดาวพุทธจริตนะคะ เป็นดาวที่แสดงถึงสภาวะของสติปัญญา การพิจารณาไตร่ตรอง ความสุขุมรอบคอบ การรู้เท่าทันในธรรมชาติและอารมณ์ การใฝ่หาความรู้ ความฉลาดรอบรู้ มักจะรักความยุติธรรมนะคะ จิตใจดีมีเมตตาสูง มีความโอบอ้อมอารี มีคุณธรรม มีจริยธรรมสูง แล้วก็มักมองโลกในแง่ดีค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินจรถึงดวงชะตานะคะ มักให้คุณมากกว่าให้โทษค่ะ แสดงออกถึงความสุข ความสำเร็จ โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ การให้การช่วยเหลือและการอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ และเมื่อถึงคราวให้โทษนะคะ ดาวพฤหัสบดีก็จะให้โทษไม่รุนแรงค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในช่วงเวลาโดยประมาณ1ปีถัดจากนี้ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของชาวราศีเมษกันบ้างค่ะ โดยตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนของปี 2565 นี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นเจ้าเรือนสู่พระ ซึ่งเรือนสู่พระนั้นก็หมายถึงความสุขความสำเร็จ หมายถึงการศึกษา หมายถึงคุณพ่อคุณแม่ หมายถึงญาติผู้ใหญ่ หมายถึงเจ้านาย แล้วก็หมายถึงการเดินทางไกลนะคะ และยังรวมถึงการต่างประเทศอีกด้วย จะเดินโคจรเข้าสู่เรือนวินาศค่ะ ซึ่งเรือนวินาศนั้นก็หมายถึงความเสียหาย ความผิดพลาด การแก้ปัญหา ความลับที่ไม่อาจจะเปิดเผยได้ การพลิกแพลง รวมไปจนถึงการต่างประเทศค่ะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีที่เดินจรอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ถือเป็นจุดมุมอับกับดวงชะตาค่ะ ดังนั้นชาวราศีเมษอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ จากเจ้านาย จากผู้บังคับบัญชา หรือว่าผู้ที่มีอำนาจเท่าที่ควรนะคะ ในช่วงนี้ท่านอาจจะต้องพึ่งพาอาศัยเรื่องความรู้ความสามารถของตนเองเป็นหลักค่ะ ท่านจะคิดจะหยิบจับทำอะไร อาจจะเกิดข้อผิดพลาดหรือว่าเกิดความเสียหายได้ง่ายนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษนั้นมีสติระมัดระวังรอบคอบ อย่าได้ประมาทนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการถูกหลอก การถูกล่อลวง ให้ท่านหลงเชื่อหรือว่าหลงผิดจนเกิดเป็นความเสียหายขึ้นมาได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูทางด้านการงานของชาวราศีเมษกันบ้างนะคะ ทางด้านการงานนั้นถือเป็นช่วงที่ท่านจะต้องใช้ความรู้ความสามารถของตนเองเป็นหลักค่ะ เพราะท่านจะไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนที่อยู่รอบตัว หรือว่าจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านายได้สักเท่าไหร่นะคะ อีกทั้งท่านยังมีโอกาสที่จะมีปัญหากับเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด รวมไปจนถึงมีปัญหากับเจ้านายของท่านได้อีกด้วยค่ะ ขอให้ท่านนั้นมีความอดทนอดกลั้นให้มากๆนะคะ ขอให้ท่านมีความโอนอ่อนผ่อนปรนให้มากค่ะ ท่านควรทำตัวเป็นต้นไผ่ที่ลู่ลมนะคะ ก็จะช่วยระงับในเรื่องราวต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ไม่ให้มันเป็นปัญหาเกิดความขัดแย้งจนเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตนะคะ และหากท่านมีสติระมัดระวังรอบคอบ มีหลักการและเหตุผลที่ดี ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น ท่านก็จะสามารถแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้นั่นเองค่ะ สำหรับบางท่านนะคะ ที่มีดาวตั้งรับที่เป็นมิตรกับดาวพฤหัสบดี ท่านอาจจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือแบบลับๆค่ะ ทั้งในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าจากคนใกล้ชิด สำหรับบางท่านอาจหมายถึงการมีโปรเจกต์โครงการบางอย่าง ที่ท่านเข้าไปร่วมทำแล้วก็อาจจะต้องเก็บเป็นความลับนะคะ อาจจะไม่สามารถเปิดเผยบอกให้คนอื่นรับรู้ได้ หรือสำหรับบางท่านอาจหมายถึงการเป็นเบื้องหลัง หรือการเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรหรือกับใครบางคนนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ท่านนั้นก็ยังคงได้รับผลประโยชน์ได้รับรายได้และค่าตอบแทนที่ดีนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะท่านที่มีดาวพฤหัสบดี เดินจรเป็นกาลกินีตามหลักทักษาจรปีนะคะ ท่านจะได้ทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็มีโชคอย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ เพราะในตำราโหรนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่า กาลกินีเดินจรเข้าเรือนวินาศ หากเดินจรเข้าในปีใดนะคะ จะมีความโชคดีอย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ รวมถึงท่านที่ทำงานอันเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหานะคะ เช่น งานที่ปรึกษา งานซ่อมแซม งานรีโนเวท งานรื้อถอน รวมไปจนถึงท่านที่ทำงานออกแนวสายมูนะคะ เช่นงานที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ เช่น เป็นนักโหราศาสตร์ เป็นหมอดู เป็นเจ้าพิธีกรรมต่างๆเป็นคนทรงหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับวัตถุมงคลรวมไปจนถึงเครื่องรางของขลังนะคะหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายเช่นทำงานอยู่ในโรงพยาบาลนะเป็น organizer ที่เป็นลักษณะของการจัดงานศพอะค่ะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นสัปเหร่องานลักษณะนี้นะคะท่านจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะถือเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะต้องลุ้นยอดขายกันแบบรายวันรายสัปดาห์หรือว่ารายเดือนกันเลยทีเดียวค่ะ ในเรื่องของการค้านั้นจะมีคู่แข่งขันมากนะคะทำให้ท่านนั้นหยุดนิ่งไม่ได้ค่ะท่านควรคอยดูแลปรับปรุงแก้ไขนะคะแล้วก็คอยหาวิธีการพลิกแพลงหากลยุทธ์ใหม่ๆเข้ามาดึงดูดความสนใจของลูกค้าค่ะแล้วก็สร้างความน่าสนใจให้กับสินค้าและบริการของท่านอยู่เสมอนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจกับชาวต่างชาติมีแนวโน้มว่าธุรกิจของท่านจะได้รับการตอบรับที่ดีจนเกินความคาดหมายอีกด้วยล่ะค่ะ ท่านที่ต้องการสอบแข่งขันเข้ารับราชการหรือว่าสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะท่านก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ท่านที่ตกงานคอยงานนะคะท่านก็มีโอกาสที่จะได้งานที่ดีทำค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างค่ะ ในเรื่องการเงินนั้นถัดจากนี้ไปโดยประมาณ1ปีนะคะกระแสเงินสดในฝั่งขาเข้าจะยังคงเข้าอย่างต่อเนื่องและดีงามค่ะแต่ท่านจะมีรายจ่ายจรค่อนข้างมากนะคะขอให้ท่านนั้นทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีค่ะท่านมีเกณฑ์จะต้องใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่อีกด้วยนะคะซึ่งอาจจะหมายถึงการซื้อสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงซื้อเข้าบ้านหรือว่าซื้อเข้ากิจการร้านค้าหรือว่าโรงงานของท่านค่ะซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะคะขอให้ท่านพิจารณาอย่างรอบคอบค่ะเพราะเมื่อมีการใช้จ่ายไปแล้วอาจทำให้ท่านนั้นเกิดภาวะการตึงตัวได้นะคะหรือว่าขาดสภาพคล่องทางด้านการเงินได้ด้วยค่ะ อีกทั้งท่านยังมีเกณฑ์ถูกเอารัดเอาเปรียบทางการเงินอีกด้วยนะคะโดยในช่วงนี้หากมีใครหยิบยืมเงินทองของท่านหรือว่าขอให้ท่านช่วยเซ็นค้ำประกันให้ขอให้ท่านตอบปฏิเสธไปก่อนนะคะมิเช่นนั้นท่านอาจจะเดือดร้อนได้ในภายหลังค่ะสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะท่านอย่าทุ่มเทมากจนเกินไปค่ะเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวโชคลาภแล้วก็เป็นดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่นะคะเมื่อเดินจรอยู่ในจุดมุมอับกับดวงชะตาในเรื่องของราบลอยนั้นก็อาจเกิดขึ้นได้ยากกว่าในช่วงที่ผ่านๆมาค่ะ ด้านความรักนะคะสำหรับคนมีคู่ท่านจะรู้สึกเบื่อเบื่ออยากอยากค่ะโดยบางช่วงก็อาจจะรู้สึกอิจฉาคนที่เขามีคู่อยากจะมีกับเขาบ้างและบางช่วงท่านก็จะรู้สึกอยากจะอยู่คนเดียวค่ะ แต่ก็มีแนวโน้มนะคะว่าในปีนี้เนี่ยจะมีใครบางคนผ่านเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกใจเต้นแรงค่ะเหมือนกับท่านยืนอยู่ข้างตู้ลำโพงที่มีเสียงเบสหนักๆเลยนะคะ หากท่านได้มีการพูดคุยกันแล้วเคมีตรงกันค่ะท่านก็อาจจะลองคบหาดูใจนะคะโดยที่ควรใช้เวลาอย่างน้อยประมาณสัก1ปีค่ะหลังจากที่พบกันนะคะก็ให้คบหาดูใจกันอย่างน้อยสัก1ปีค่ะและหากท่านผ่านเวลา1ปีนี้ไปได้นะคะก็ถือว่าคนที่ท่านพบเจอในปีนี้มีโอกาสที่จะเป็นคู่แท้ของท่านค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะขอให้ท่านหมั่นดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกของกันและกันให้ดีค่ะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะเบื่อหน่ายกันนะคะสำหรับบางคู่เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์มีปัญหาลิ้นกับฟันเกิดขึ้นพูดอะไรก็ผิดหูทำอะไรก็ผิดตาและสำหรับบางคู่ค่ะท่านมีเกณฑ์ที่จะพลัดพรากห่างไกลกันแบบชั่วคราวอีกด้วยนะคะอันเนื่องมาจากกิจกรรมการงานหรือว่าเหตุจำเป็นบางอย่างค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีเมษที่รู้สึกเบื่อหน่ายต่อกันนะคะหรือว่าอาจจะรู้สึกหมั่นไส้คนรักคู่ครองของท่านขึ้นมาในบางคราวก็ขอให้ท่านหลับตานึกถึงสัปดาห์แรกที่ท่านใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะอารมณ์ฟินๆแบบนั้นเนี่ยอาจจะช่วยทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้นได้บ้างค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีนะคะที่เดินจรเข้ามาในเรือนวินาศนั้นถือเป็น12กับดวงชะตาราศีเกิดค่ะโดยท่านหลวงวิสารรุณกรเนี่ยท่านได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่าพฤหัสบดีเป็น12ทรัพย์วิบัติ ฆ่าคนพลัดกระจัดกระจายซึ่งในบทกลอนนั้นก็หมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์จะเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ อีกทั้งยังมีเหตุให้พลัดพรากจากบุคคลที่คุ้นเคยค่ะเช่นอาจจะเป็นบริวารลูกน้องนะคะหรือหมายถึงพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือบุคคลอันเป็นที่รักอีกด้วยล่ะค่ะ ดังนั้นนะคะสำหรับท่านที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่แก่เฒ่าก็ให้หมั่นดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจของท่านสักหน่อยนะคะ ส่วนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองค่ะก็ขอให้ท่านมีความระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายแล้วก็อย่าไว้ใจใครในเรื่องของเงินเงินทองทองนั่นเองค่ะ และเป็นพิเศษนะคะสำหรับชาวราศีเมษที่เกิดปีนักษัตรเถาะค่ะใครที่เกิดในปีเถาะนะคะดูเหมือนว่าดวงชะตาของท่านจะดีงามกว่าชาวราศีเมษท่านอื่นๆอีกด้วยละค่ะเพราะท่านมีดาวพฤหัสบดีที่ตั้งรับอยู่ในเรือนราศีมีนนะคะ เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรมาทับดาวพฤหัสบดีเดิม ในตำราจักรทีปนีกล่าวเอาไว้ว่า พฤหัสบดีจรถึงพฤหัสบดีเดิม จะมีโชคลาภมากมายเลยล่ะค่ะ ได้ทั้งทรัพย์สินเงินทอง ได้ทั้งความรักดีๆ คนโสดก็มีเกณฑ์จะได้คู่นะคะ และมีโอกาสได้ลั่นระฆังวิวาห์อีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับท่านที่คนรักได้เลิกล้างห่างไกลกันไปนานนะคะ ท่านก็มีโอกาสจะเกิดลมพัดหวนอีกด้วยค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะ ถือเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะ เนื่องจากในพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีดาวตั้งรับที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวพฤหัสบดีนั้นเดินจรมาให้คุณหรือว่าให้โทษกับดวงชะตาของท่านมากน้อยเพียงใดนะคะ ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตากับโหรส่วนตัวของท่านเพิ่มเติมค่ะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างค่ะ หลวงปู่ล่าท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยโอบอุ้มดวงชะตาของเราค่ะ ช่วงไหนที่ดวงของเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยโอบอุ้มดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไปค่ะ และในช่วงไหนที่ดวงเราดีนะคะ บุญก็จะเป็นตัวโอบอุ้มดวงชะตาของเรา ให้ดวงเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ โดยการทำบุญนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นค่ะ โดยอาจารย์กบนั้นก็ขอแนะนำเพิ่มเติม ในส่วนของการทำบุญเสริมดวงชะตา ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีดังนี้ค่ะ ในวันที่ 8 เมษายนนี้นะคะ ที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีนั้น เราควรทำจิตใจให้ผ่องใสค่ะ อย่าไปหัวร้อนใส่ใครนะคะ และหากสถานที่ใดจัดพิธีสวดเทวดานพเคราะห์ รับดาวพฤหัสบดียกย้ายราศี ก็ให้ท่านเข้าร่วมพิธีดังกล่าว เพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเองนะคะ และหากท่านไม่สะดวกที่จะเข้าร่วมพิธีดังกล่าว ท่านสามารถใช้วิธีทำบุญใส่บาตร หรือว่าถวายสังฆทาน แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาพฤหัสบดีค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลคุ้มครองดวงชะตาของท่านก็ได้เช่นกันนะคะ และในช่วง1ปีนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นถือว่าเดินโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาของท่านนะคะ ท่านสามารถทำบุญแก้เคล็ดดวงดาวได้ค่ะ ด้วยการร่วมบุญอุปสมบทพระภิกษุ หรือว่าอุปสมบทตนเองก็ได้นะคะ หรือว่าจะบวชเป็นชีพราหมณ์ถือศีล8ก็จะยิ่งเป็นบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของท่านค่ะ โดยเรามีความเชื่อกันว่า สิ่งนี้จะช่วยเสริมดวงที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ และหากดวงไม่ดีนะคะ ก็จะช่วยขจัดปัดเป่าทุกเหตุเพศภัยต่างๆ ให้มาลายหายสิ้นไปนั่นเองค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมษนั้น โชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้ท่านเป็นที่รักของทุกคน ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ ขอให้ท่านมีโชคมีลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆ ทุกคนทุกท่านเลยค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ โดยกดที่สามเหลี่ยมเล็กๆ ทางด้านขวามือที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการจองคิวดูดวงกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ